เอาเลยครับสวัสดีดับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมาอยู่ผม PETERZ นะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Pirate Emperor นะครับซึ่งก็เป็นเกมที่เพิ่งมาใน Roblox กันเลยนะครับเรียกว่าอีกแป๊บหนึ่งมันน่าจะบูมนะครับเพราะนั้นผมก็เลยจะทำคลิปสอนเอาไว้ก่อนนะฮะนั่นก็คือการสอนหาเจปโป้นะครับแล้วก็สอนหาฮาคิแล้วก็สอนหาโซลูนะครับซึ่งวิธีก็ง่ายๆมากเลยนะครับนั่นก็คือการมาเกาะนี้นั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะว่าเกาะนี้อยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผม ปีนขึ้นไปให้แป๊บหนึ่งนะครับจะได้รู้ว่าเกาะนี้อยู่ที่ไหนนะฮะอ่านะครับผมเกาะนี้อยู่ที่เอ่ออยู่ใกล้ๆกับเกาะที่สองนะฮะตรงนั้นคือเกาะแรกนะครับให้คุณผู้ชมมาที่เกาะสองปุ๊บนะฮะแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเอ่อเกาะของอันนี้เองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมปรับคุณภาพต่ำงี้นะฮะคุณผู้ชมจะไม่เห็นเพราะนั้นให้ปรับคุณภาพสูงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ดูทางแล้วก็มานะฮะโดยเกาะนี้จะมีจุดเด่นนะฮะอยู่ที่เอ่อตึกที่มันเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็ มาสังเกตแล้วก็สามารถมากันได้นะฮะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมหาวิธีทางการขึ้นนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ขึ้นให้ดูแล้วนะครับสำหรับใครที่มองไม่ทันนะฮะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม อ่ะโอเคแล้วก็ให้คุณผู้ชมทำการปีนขึ้นสะพานมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้ เลยนะฮะคุณผู้ชมจะเห็น อ่าไอ อันอ่าหินแท่งนี้อยู่ใช่ไหมครับ ก็กระโดดกระโดดนะฮะแล้วก็
สวัสดีครับ
ให้คุณผู้ชมลองเช็คดูก่อนนะฮะว่าตรงนี้มีเลลี่หรือเปล่าแล้วก็มาอืดอ่าโอเคแล้วก็มาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นคุณเลลี่นะครับก็นั่นแหละฮะตรงนี้ก็จะเป็นเลลี่นะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถมา เอ่อเอาพวกเจปโป้โซลูได้จากตรงนี้นะฮะอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ PETERZ กันด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าอ่ะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มากันด้วยนะครับสมมุติคือบางอย่างผมก็สมองตันไงไม่รู้ว่าจะสอนอะไรดีนะครับอันนั้นก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นคำถามที่ผมตอบได้ผมก็ยินดีที่จะตอบเต็มที่เลยนะครับอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย